ซุปเปอร์ฟลายเวทครับ115 ปอนด์ วันนี้ชิงแชมป์ ประวัติศาสตร์ครับ3เส้นด้วยกันครับ จะเป็นการชิงแชมป์ของสภามวยไทยโลก ชิงแชมป์ของเวทีราชดำเนิน และก็อีกเส้นหนึ่งจะเป็นจากชมรมกอติกคิดตังครับโดยคุณณรงค์อุ่นแพทย์ วันนี้ผู้ที่ชนะ จะได้คาดเข็มขัดถึง3เส้นด้วยกันนะครับ จะเห็นว่านักมวยทั้งคู่นั้น ถ้าท่านที่เป็นแฟนมวยนะครับ คงจะรู้ดีนะครับว่า ทั้งคู่นี่ถือว่าเป็นสุดยอดของมวยรุ่นนี้ แล้วก็เป็นสุดยอดมวยมหาชนที่แฟนๆต้องการดูครับ วันนี้เรามาจัดให้พี่น้องแฟนมวยชาวโคราช และท่านผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศได้ชมกันครับ เป็นมวยคู่ถ่ายทอดทีวีที่ สุดฮิตครับและก็สุดยอดในยุคนี้ มาวันนี้ที่เวทีชั่วคราว โคราชของเราครับ <laughs> ก็ยังมีแดดมาอ่อนๆครับไม่แรงนัก นะถือว่าแดดอ่อนแล้วครับช่วงนี้ ต่อยกันตั้งกลางแสงแดด ก็ มีร่มบ้างมีแดดบ้างครับสลับกันไป ส่วนเรียกว่าตอนเช้านั้นที่โคราชนี่มีการ เล่นสงกรานต์กันเรียบร้อยครับมาเล่นกันด้วยความ เรียกว่าเรียบร้อยดีนะครับ ตามประเพณีของไทยเรา ช่วงนี้ก็มาชมมวยกันแล้ว แฟนๆที่เล่นสงกรานต์ก็เลิกเล่นมาชมมวยกัน เวทีมวยชั่วคราวครับหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา มวยคู่แรกของเราท่านผู้ชมที่ได้ชมธงชัย ต.ศิลาชัยนั้นอายุ 25 ปีครับย่างเข้า 26 เป็นชาวโคราชนี่ครับอำเภอจักราชโคราชนะครับ มีพันจ่าไก่ทีลาเท้าเนาครับหรือเม็ดพริกศิลาชัยที่ขึ้นไปถอดมงคลนี่แหละครับ เป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะเม็ดพริกน้อยพลาวุธครับเป็นเทรนเนอร์ จบม.6 ครับจากโรงเรียนจักราชวิทยานะครับ สำหรับพันจ่าไก่ทีนะเท้าเนานี่ก็รับราชการเป็นทหารอากาศส่วนทางด้านน้ำเงิน สายัณห์น้อยเกียรติประภัสนั้นอายุ 18 ปีครับย่าง 19 กู้เกียรติครับหัวหน้าคณะกู้เกียรติประภัสกุลถอดมงคลเองเป่าคาถาเองครับ วังไพโรจน์สงครามเป็นเทรนเนอร์จบม.3 ครับจากโรงเรียนประดุงศิษย์พิทยาบางซื่อ โรงเรียนมวยครับประดุงศิษย์ มาดูครับท่านผู้ชมนาทีระทึกใจครับมวยคู่สุดยอด
ครับ เดี๋ยวเรามาชมครับ ยกที่หนึ่งครับของคู่มวยประวัติศาสตร์อีกคู่หนึ่งครับ ที่ธงชัย ต.ศิลาชัยนี่ ได้มาออกทีวีให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันถือว่าเป็นครั้งแรกครับวันนี้เอาละครับเปิดเกมเปิดฉากครับรายนี้ไม่มีคำว่าแซ่จ้องธงชัย ต.ศิลาชัย นี่เจ้าของฉายามหาหิน ยอดนักชกของมหาชน นี่แหละครับอยู่คู่กับศึกวันทรงชัยมาโดยตลอด ลงทุนตลอดครับเปิดเกมไล่เข้าไปที่มุมตัดพื้นที่ให้แคบก่อนครับต่อยหมัดขวา ตั้งรับคอยรอครับสายตาคอยดูสายัณห์น้อยเกียรติประภัสร์ถือว่าเป็นมวยรุ่นน้อง มีแข้งซ้ายนี่แหละครับแข้งซ้ายหน้าโอ้โหเจอหมัดขวาหน้าแงนหน้าหงายกรรมการผู้ว่าบนเวทีครับกรรมการชูชาติก้าวกิจจากเวทีมวยราชดำเนิน มาเน้นที่หมัดครับยกแรกธงชัย
ธงชัยนั้นถือว่าต่อยในบ้านครับ สายัณห์น้อยนั้นมาเยือนครับสายัณห์น้อยมาจากป่าบอนนะครับพัทลุงครับเป็นมวยมาจากพัทลุง อำเภอป่าบอนครับจังหวัดพัทลุง จบม.3 ครับจากผดุงศิษย์พิทยาเมืองมวย โรงเรียนมวยครับสมรักคำสิงห์หลายๆคนครับอยู่ที่นั่น คู่นี้นี่เป็นคู่สุดยอด มาดูรูปร่างสรีระและใกล้เคียงครับ ธงชัยเปิดเกมครับ ไม่มีการจ้องเพราะว่าต่อยในบ้านของตัวเองพี่น้องชาวโคราชกำลังเชียร์กันจับตาดูกันอยู่ ดูกันทั่วประเทศครับงานนี้ ลูกหากินครับธงชัยตีหน้าขา เป็นผู้อนุรักษ์ศิลปะเข่าหน้าขาครับ สมัยก่อนก็เวหาดหน้าพาพล มาหน้าขานี่ตีได้เจ็บแสบ ตอนนี้ยุคนี้ก็อนุรักษ์ไว้ก็ธงชัยครับ ตามด้วยหมัด
นี่แหละครับนำเอาสุดยอด มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันครับในวันนี้ โปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณคู่นี้ครับที่ชกกันมาล่าสุดนี่เก็บถึง2 ล้านบาทครับ นี่ครับธงชัยกับสายัณห์น้อยแข้งซ้ายหน้าครับอาวุธสำคัญ กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินมาครบชุดครับวันนี้ มีกรรมการสมานจันทคอยกรรมการณรงค์รวมจิตกรรมการณรงค์ธนจันทร์
โอ้โห
กรรมการสักขีพยานก็กรรมการเฉลิมประหยัดทรัพย์ครับ
ศิลปะล้วนๆ ครับ ธงชัยนั้นใช้ศิลปะมวยไทยล้วนๆครับท่านผู้ชมดูให้ดีสังเกตให้ดีๆครับจะมีลูกแปลกๆนะหมัดและตามด้วย เตะล่างนี่เป็นลูกสูตรครับลูกสูตรของศิลปะมวยไทยนี่นะครับทัดมาลาครับมาดูครับทัดใกล้ๆครับเปิดแผลหรือเปล่า
โอ้โหดูครับซ้ายครับมาปลายเท้าครับโดนปลายคางติดในครับธงชัยมาพลิกแล้วตีด้วยเข่าซ้ายสายัณห์น้อย เอาละครับดูครับวงในเหนียวแน่น
สายัณห์น้อยนั้นต้องใช้พละกำลังแล้วครับ เข้าปั้มเข้าฟัด เพื่อที่จะให้ธงชัยนั้นอ่อนไปในยกท้ายๆหมดยกที่หนึ่งครับ
อยู่กับเราในสนามเวทีแห่งนี้เพื่อที่จะได้ชื่นชมกับวันมหาสงกรานต์ครั้งนี้นะครับ
เข้าสู่ช่วงยกที่2ครับ ของการถ่ายทอดสดศึก M150 ครับพิชิตโลก วันนี้ครับผู้เปิดรายการนำเอาธงชัย ต.ศิลาชัยยอดมวยมหาชนครับ วันนี้มาเจอกับสายน้อยเกียรติประภัสร์อีกครั้งหนึ่ง
ครับวันนี้เรามีท่านผู้ใหญ่ หลายหลายท่านครับของจังหวัดนครราชสีมามาให้เกียรติ นะเป็น ประธานและก็เป็นคณะกรรมการนะครับ ก็มีพระท่านสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภครับ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีทบวงมหาวิทยาลัยครับท่านมาเป็นประธานอำนวยการจัดการแข่งขันครับ
ครับ
พระท่านชัยภักดิ์ศิริวัฒน์ครับอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านก็เป็นประธานมาเป็นประธานในการจัดการแข่งขันด้วยดร.ประวิตร รัตนเพียรครับ
มาลุ้นบนเวทีครับในยกที่สอง ฝ่ายแดงครับยอดมวยมหาชน เปิดเกม ฮุกด้วยขวาตามด้วยเข่าซ้ายสายันน้อยแกร่งทั่วแผ่นดินครับรายนี้ ฟอร์มการชกสดใสนำทีมโดยคุณกู้เกียรติเกียรติประภัสครับ ลงทุนเปิดเกมฮุกด้วยขวามาเป็นชุดมีแข้งมาเสริมตั้งรับคอยรอครับทางด้านสายันน้อย
เปิดเกมครับธงชัยต่อศิลาชัย ตัวเองนั้นถือว่าชกในบ้านเกิดครับเปิดเกมตลอดครับไม่เอาเปรียบครับ เบียดเข้าหาตลอดเวลาธงชัยโอ้โหแข้งซ้ายของสายันน้อยลูกนี้เต็มเต็ม หมัดขวาครับต่อยเข้าไปก็สายันน้อย ลูกนี้สายันน้อยไม่ค่อยชอบอยู่แล้วครับธงชัยนั้นรู้จุดครับพยายามต่อยด้วยหมัด
ถือว่าต่อยในบ้านครับคุณสมมาตรครับ
ครับ
ขยับเดินเข้าหาด้วยความมั่นใจครับธงชัย เป็นรายการมวยทีวีที่ถ่ายทอดให้ชมนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับหาดูได้ยากครับกับมวยแบบนี้ที่นำมาถ่ายทอดให้ท่านได้ชมกัน
โอ้ โอ้กันไม่ได้ครับสายันน้อยโดนหมัดขวาเลื้อยเข้าไปนี่โดนทุกหมัดครับดูครับสองสามหมัดนี่ สายันน้อยนะพยายามติดในครับพยายามจะตีด้วย โอ้โหวันนี้ต่อยกันกลางแจ้งอย่างนี้นี่ใช้แรงเยอะครับ
นี่แหละครับ ว่ามวยค่าตัวเป็นแสนแสนนี่ชกกันแบบไหนยืนกันแบบใกล้ๆ
ไม่ได้มีหลังคาด้วย
อาวุธที่ใส่นะครับหมัดขวาลำตัว พยายามโต้ครับ มาเกมไม่มีคำว่าแซ่จ้องครับที่ตรงนี้
สายันน้อยนั้นโต้ตลอด
ความมันความสนุก
ธงชัยเปิดเกมสายันน้อยโต้ มาติดในครับใช้ความหนุ่มแน่นอายุ19ปีครับธงชัยนั้น25ย่าง26แล้ว แต่ว่ามายังแจ๋วครับ26ยังแจ๋ว
ก็ถือว่าเป็นยอดนักชกเข็มขัดหลายเส้นครับธงชัยโอ้ยฮุกด้วยขวาเหนียวครับสายันน้อย มวยเข้าอาชีพทำลายจังหวะ ต้องดูกันมากยกดูกันยาวๆครับสำหรับมวยคู่นี้ นี่คือสุดยอดมวยไทยในยุคนี้ครับใครจะเป็นหนึ่งในแผ่นดินครับท่านผู้ชมติดตามชมครับ
115 ปอนด์ครับวันนี้3เส้นครับเข็มขัด คนชนะนั้นจะได้ขาดถึง3เส้นด้วยกัน ธงชัยเปิดเกมตลอด ต่อยเอาใจแฟนมวยครับพี่น้องแฟนมวยชาวโคราช แกเลือดเนื้อเชื้อไขครับโคราชโดยเฉพาะ
นี่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสายันน้อย ข้างบนสาดแข้งสาดเข่าส่วนข้างล่างสาดน้ำครับตอนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาโอ้โหดูครับสนุกสนานแทงด้วยซ้าย เอาละครับลุ้นกันต่อครับความมันยกนี้เป็นช่วงปลายยกที่สอง
ครับขอบคุณครับเบียร์ช้างเบียร์เหรียญทองระดับโลกของไทย M150 แล้วก็ 3K แบตเตอรี่ครับ
เทศผ่านทางช่องเจ็ดสีนะครับ แล้วอีกสักครู่นะครับพี่น้องจะได้ชมนะครับความเผ็ดมันจากความสนุกสนานของคู่มวยหยุดโลกวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของจังหวัดมากันเยอะแยะนะครับท่านผู้ว่าราชการจากจังหวัดชัยภูมินะครับท่านยังอุตส่าห์พาคณะของท่านนะครับ
ครับ มาลุ้นกันต่อครับในยกที่3ของสุดยอดมวยไทยในยุคนี้ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นว่าในยุคนี้ถ้ามวยเอกเอกนี่ยากมากครับที่จะมาออกทีวีกัน แต่วันนี้ท่านได้ชมครับศึก M150 พิชิตโลกวันนี้ครับธงชัย ต.ศิลาชัยเปิดบ้านครับนี่เรียกว่าเปิดบ้านให้กับทางด้านสายัณห์น้อยครับ
ครับ
บุกมาถึงบ้านเลยวันนี้
มาเยือนครับสายัณห์น้อยเกียรติประภัสร์ มาเยือนถึงโคราชครับ รายนี้ก็เป็นเด็กกระบี่นะครับจังหวัดกระบี่อำเภอป่าบอนกระบี่ครับเปิดเกมบ้างครับตอนนี้
มาลุ้นความมันกันต่อครับยกที่3ยังเหมือนเดิมครับขยับเข้าหาวงในไล่แขนพลิกเลยแล้วตีด้วยเข่าซ้าย ยอดมวยมหาชนมาผลักลูกนี้ครับแข็งแรงจับโต้คืนด้วยแข้งขวา
ธงชัยนั้นต่อยได้ทุกรูปแบบครับ จะเป็นต่อยแบบลุกแบบรับแบบฝีมือนี่ครบเครื่องครับได้ชื่อว่ายอดมวยมหาชนฉะนั้นฝีมือการต่อยนี่จะเห็นครับธงชัยจะมียกนี้ลุกยกนี้รับดูครับแม่หมัดขวาเลยลูกนี้นี่ธงชัยต่อยได้ดีครับ เช็ดด้วยศอกถางป่าครับลูกนี้โอ้โหสายัณห์น้อยลงเข้าไป
หาดูได้ยากครับกับมวยแบบนี้คุณสมมาตรครับ
ครับ
ที่ท่านผู้ชมได้ชมมวยแบบนี้มวยเอกๆแบบนี้ต่อพบพระท่านสุวัฒน์ลิ้มปตาพลบครับประธานจัดการแข่งขันพร้อมทั้งประธานณรงค์อุ่นแพทย์ครับนำมวยแบบนี้ให้มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกัน
โปรโมเตอร์ทรงชัยครับเป็นผู้ประดิษฐ์ประดอยคู่มวยให้ท่านผู้ชมได้ชมพี่น้องชาวโคราชและพี่น้องแฟนมวยที่ชมกันทางโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้ มาดูครับสุดยอดยิ่งใหญ่ของทางถ่ายโทรทัศน์ ธงชัยสายัณห์น้อยเปิดคู่แรกเลยครับ
จะเห็นว่าเกมของมวยคู่นี้ครับ จะใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยกันซะส่วนใหญ่โอ้โหแข้งซ้ายแข้งนี้เสียงดังฟังชัดครับดังไปถึงบ้านท่านผู้ชม
โอ้โหสายัณห์น้อย
เอาละครับวงในจับไม่ปั้มด้วยครับแหมลูกนี้แม่ไม้มวยไทยคุณสมภาส
ครับแข้งซ้ายครับเตะเหน็บเข้าไปธงชัยทำท่าจะแก้ไม่ตกเหมือนกันครับแข้งซ้ายของสายัณห์น้อยเป็นผู้บุกแล้วครับสายัณห์น้อยเปิดเชิงรุกบ้าง หลังจากที่ตั้งรับมา2ยกเต็มๆยกนี้เปิดเกมลุก ธงชัยต่อยเกมรับ แต่ละลูกแต่ละดอกนี่รุนแรงด้วยกันทั้งคู่
มาในช่วง เอาละครับยังแกร่งด้วยกันทั้งคู่ เรียกว่าแกร่งทั่วแผ่นดินครับนี่คือสุดยอดครับสุดยอดมวยไทยในยุคนี้ที่ท่านกำลังชมครับ ยกนี้เป็นยกที่3มาเจาะขวาลำตัว หยุดทำลายจังหวะ ต้องขยับเปลี่ยนแผนเปลี่ยนเกมเดินครับสายันน้อย ขยับเป็นช่วงปลายยกที่3
การชกวันนี้นะครับท่านผู้ชม หลายสิบประเทศครับทางยุโรปก็จะได้ดูครับ ในการถ่ายทอดวันนี้ ทางด้านท่านทูต มองโกเลียมาเป็นประธานครับ ทางด้านมองโกเลียและมีอดีตนายกรัฐมนตรีของมองโกเลียก็มาด้วย
มาต่อยขวาลูกนี้นี่ โอ้เข้าที่เป้าใหญ่ลำตัวนี่เสียงดังฟังชัดครับทำท่าจะสะอึกสะอื้นสะทกสะท้านครับทางด้านสายันน้อยเจอขวาเข้าไปเมื่อสักครู่นี้ โอ้โหซ้ายครับขึ้นบนเกี่ยวล่างมาเป็นชุดครับ1 2โอ้โหชุดใหญ่ๆครับชุดนี้ว่ายังไงครับเจ้าบ้านธงชัยนี่ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสายันน้อยทีมเยือนหมดยกที่3
โอ้โห สนุกจริงๆเลยครับสนุกจริงๆนะครับ เจตนาที่ท่านสุวัฒน์ท่านดำเนินการในครั้งนี้ก็เพื่อนะครับจะทำให้เมืองโคราชของเรา
ครับชมภาพช้าในยกที่3ครับโอ้ในช่วงปลายยกนี่โอ้เจอเข้าไปชุดใหญ่ครับทางด้านสายันน้อย
มาดูยกที่ 4 กันต่อครับ ช่วงนี้ มา ทั้งคู่นี่เรียกว่า ตั้งใจกันอย่างเต็มที่แล้วครับเข็มขัด3เส้นครับรออยู่ที่ จะคาดบันเอวใครเท่านั้นเองนะครับ วันนี้งานสงกรานต์ของพี่น้องชาวโคราชครับ มีมวยนัดพิเศษนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเวทีมวยชั่วคราวหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดครับ จากสถานีวิทยุโทรทัศน์ ช่อง7สีครับทีวีเพื่อคุณ
ครับมาลุ้นกันต่อครับยกที่4เปิดเกมเดินไวครับสายันน้อย หลังจากที่ปลายยกที่3นี่รับไปพอสมควร นี่ครับต่อยกันกลางแจ้งกลางแดดครับ ข้างล่างสาดน้ำข้างบนสาดแข้งสาดเข่าครับโอ้โหโดยเฉพาะหมัดขวานี่เข้าลำตัวแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่เสียงดังฟังชัดครับ นี่คือหมัดของมหาหินเกี่ยวล่าง โอ้โหเจอเข้าไปอย่างนี้นี่ ชุดใหญ่ครับ แข้งยังพยายามต่อครับสายันน้อย มวยคู่นี้วันนี้เจอกันในน้ำหนัก115 ปอนด์ เกมยังไม่หยุดครับ ยังคงขยับเปิดเกมติดในเกาะใน ต้องเหนียวต้องเดินแล้วต้องติดให้ตลอดด้วยครับทางด้านสายันน้อยมาเกมสถานการณ์อย่างนี้นี่เอาละครับ มีอาวุธอะไรนี่มาเข็มมาขี้เหนียวไม่ได้ครับ ต้องออกให้หมด ธงชัยไม่นิ่งไม่เป็นเป้าครับ เกี่ยวติดเดินต่อแข้งขวาติดบัง
โอ้โหต่อยด้วยเชิงครับ ต่อยด้วยเชิงรับ ทั้งคู่นี่อาวุธออกหลากหลายครับธงชัย ออกไปจะเล่นฝีมือ ลูกดักครับคอยโฉบคอย ต่อยแล้วออกต่อยแล้วออกข้างครับ ธงชัยสายันน้อยเปิดเกมครับตอนนี้ต้องรีบเดินรีบเบียดแล้ว ตัวเองนั้นหนุ่มแน่นกว่าครับเชื่อว่าแรงปลายจะดีกว่าแต่ว่าธงชัยนั้นต่อยเชิงรับ พิวออกไปเรื่อยๆครับประเภทสนต้องลม
ก็ถือว่าสะสมเยอะครับทางด้านสายันน้อย ทั้งแข้งทั้งหมัดสารพัดอาวุธครับแต่ยังไม่ยอมหยุดครับเปิดเกมเดินต่อ นี่แหละครับดูว่ามวยเอกในยุคนี้ชกกันแบบไหนต่อยกันยังไงครับท่านผู้ชม ยกนี้เป็นยกที่ 4 มา หาหินธงชัย
โอ้โห
ต่อยในบ้านดีเกินคาดวางแผนเตรียมพร้อมดีทุกอย่างครับวันนี้
มา อาวุธทุกรูปแบบครับธงชัยงัดมานี่ ลูกไม้แม่ไม้ทุกรูปแบบ เอามาใช้ในวันนี้ครับ โคราชนั้นถือว่ามือมวยครับดูครับมาการต่อยสุปราสาทหินพิมายครับเป็นแบบอย่าง ดูครับการชก
ออกในพยายาม เล่นที่วงในครับทางด้านสายันน้อย ดูเหมือนว่าหัวเทียนจะติดติดขัดขัดครับวันนี้เกมของทางด้านสายันน้อยโอ้รับไปมากพอสมควรครับวันนี้ หมัดเท้าเข่าศอก แต่ว่ายังคงเปิดเกมเดินต่อ
โอ้โห หัวใจสิงห์ครับรายนี้เป็นมวยเด็กนะครับ จบม.3 จากผดุงศิษย์พิทยาบางซื่อ ดูครับหัวใจนั้น หัวใจสิงห์จริงๆครับ ธงชัยโฉบครับ ใช้ความเหนือชั้นครับหลบหลีก ต่อยเชิงโฉบครับตีหัวเข้าบ้านว่างั้น ดูฮะ ต่อยแล้วออกไม่ปะทะด้วย
ธงชัยก็ดีเหลือเกินครับหมดยกที่ 4
สนุกสนานถูกใจนะครับ ครับถ้าพี่น้องสนุกลง สองแห่งนี้นะครับก็จะถูกนำเสนอนะครับ
ครับดูภาพช้าในยกที่ 4 บิดครับเหลี่ยมครับอันนี้ถือว่าเป็นเหลี่ยมของสายันน้อย แม่ธงชัยตีลูกนี้หน้าขาครับข้างๆขาครับสายันน้อยเน้น ทรุดลงไปนี่ครับพี่น้องแฟนมวยชาวจังหวัดนครราชสีมาหลังจากเล่นสงกรานต์กันแล้วนะครับมาวันนี้มาชมมวยนัดประวัติศาสตร์ เดี๋ยวท่านจะได้ชมแล้วครับคู่ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกซุปเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBA นะวันนี้เรามีผู้บรรยายพิเศษครับ คุณศักดารัตนสุบรรณมาเดี๋ยววันนี้มีข้อคิดข้อเห็นต่างๆมาบรรยายร่วมกันให้ท่านดูฟังกันบ้างได้ฟังกันบ้างครับวันนี้เราได้รับเกียรติหลายท่านนะครับ นะ
ครับเข้าสู่ช่วง3 นาทีสุดท้ายครับ หมดแล้วหมดเลยครับไม่มีการต่อเวลาครับ ใน3 นาทีสุดท้ายนี้ อาวุธอะไรที่มีอยู่นี่ตอนนี้นี่มาเขียมมาขี้เหนียวไม่ได้ครับต้องปล่อยให้หมด ยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเหมือนเดิมครับทางด้านสายันน้อยเกียรติประภัส มาวันนี้นี่นะครับความสนุก โอ้ธงชัย ดูเกมแล้ววันนี้นี่แกร่งเหลือเกินครับไม่สะทกสะท้านกับเข่าของสายันน้อย
โอ้โหวันนี้ สายันน้อยพยายามบุกพยายามบี้แล้วครับ ใช้ความสดของร่างกายเพื่อจะทำให้ธงชัยยุบธงชัยใช้เหลี่ยมครับ ดูการชกครับเสือเก่าธงชัยนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ดูครับดูการชก
ดูครับ สู้กันทุกรูปแบบครับ
นี่
ล็อกปีกตีด้วยเข่าซ้ายครับธงชัย สู้กันมาตั้งแต่ยกที่หนึ่งมาถึงในช่วงนี้นี่ใกล้จะจบยกใกล้จะหมดครับ
โอ้โห มาและต่อยอากาศอย่างนี้นะครับต่อยอย่างนี้นี่5 ยกนี่เท่ากับ7 ยกเลยครับดูให้ดีทั้งคู่นี่เหงื่อโซมไปด้วยกันเลยครับ โอ้สายันน้อยพยายามเร่งสปีดครับแข้งซ้ายเบียดเข้าไปเรื่อย การชกวันนี้ชิงตำแหน่ง3 เส้นครับให้คะแนนเป็นยกนะครับทางท่านผู้ชมทางบ้านให้คะแนนไปด้วยแล้วก็ รวมคะแนนกันไปด้วย
ตีเร่งกองรัวครับในช่วงสุดท้าย โอ้โหมาหาหินวันนี้นี่แหละครับแกร่งเหลือเกิน ถ้าต่อยเกมนี้แล้วก็แรดเรียกพี่
โอ้ ฮะ
เมียเรียกพ่อครับธงชัยโอ้สุดยอด
โอ้ เป็นชุดครับสายันน้อยอ้าวครับเป็นยังไงครับ ยกสุดท้ายตัวเองนั้นหนุ่มแน่นนะฮะ แต่ว่าดูครับกับแผ่วโอ้เดิน ต้นยกนั้นเดินมาสุดนิดแล้วครับ โอ้ดูฮะสายันน้อย
ทำท่าจะมาท้อเอาในช่วงปลายยกที่5ครับ สายันน้อย
ธงชัยจะรู้สึกจะ
แทบจะวันนี้
คุมเลยฮะ
แทบจะเปลี่ยนอาชีพเลยครับหมัดเท้าเข่าศอกถ้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวเป็นผู้รับเหมาไปเลยครับวันนี้ทางด้าน
รุ่นน้องมาต่อยที่บ้าน
สายันน้อยต้องยอมรับการมาวันนี้ของธงชัยต่อศิลาชัยครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าต่อยในบ้านนะครับมาต่อยดีเป็นพิเศษครับทั้งลุกทั้งรับวันนี้ธงชัย สายตานั้นเขม็งครับ ตั้งใจ 100% ดูครับ ชกวันนี้ สายันน้อยนั้นมาจากพัทลุงครับ ป่าบอนพัทลุง มาเจอต่อยอย่างอากาศอย่างนี้ครับ5 ยกนี่7 ยกยังไงอย่างนั้นเลยครับคิดว่าอย่างนั้นครับโอ้เหงื่องี้โสมทุกผมขนเลยครับ บนศีรษะ ตีกองเชิดครับเป็นช่วงสุดท้ายอาจจะ เล่นของสูงครับธงชัย ไปก้านคอหนวดสายันน้อยเร่งสุดท้ายครับ ฮึดสุดท้ายโอ้โหบาทาลูกพักครับลูกนี้ มาต่อยที่โคราชก็เลยฝากไปหน่อย อ๋อนี่แหละครับ สุดยอดของการชกครับคู่แรกของเรา ธงชัยต่อศิลาชัยสายันน้อยเกียรติประภัส ต้องรวมคะแนนครับ ครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนั้นขึ้นมา ครับหัวหน้าคณะครับคุณกู้เกียรติประภัสกุล รายนี้ต้องขอบคุณครับสำหรับพี่น้องชาวโคราช รายนี้ สนับสนุนสายันน้อยมาครับวันนี้ให้มาชกกับธงชัย ที่โคราชของเรางานสงกรานต์วันนี้นะครับนี่ครับหัวหน้าคณะเขาคือคุณคู่เกียรติประภัสกุลครับ ขึ้นมาให้น้ำให้ท่าลูกศิษย์ครับ ขอบใจบอกไม่เป็นไรครับ งวดนี้ไม่เป็นไรต่อยโคราช ไปต่อยราชดำเนินบ้าง คิดว่าอย่างนั้น ทำท่าจะท้าทายไปราชดำเนิน ต่อไปเป็นผลการประกาศคะแนนครับ
ท่านผู้มีเกียรติและแฟนมวยที่เคารพ ผลการให้คะแนนของมวยคู่นี้ กรรมการรวมณรงค์รวมจิต ให้ทางด้านฝ่ายแดง 49 ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน 47 กรรมการสมาร์ทจันตะคอย ให้ทางด้านฝ่ายแดง 49 ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน 47 กรรมการณรงค์ธนจันทร์ ให้ทางด้านฝ่ายแดง 49 ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน 47 ก็เป็นกันว่าทางด้านธงชัย ต.ศิลาชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ และในโอกาสนี้ครับกราบเรียนเชิญดร.ประวิตร รัตนเพียรครับประธานจัดการแข่งขัน พร้อมทั้งประธานชมรมก่อติดคิตังคุณณรงค์อุ่นแพทย์ครับขึ้นคาดเข็มขัดให้กับธงชัย ต.ศิลาชัยครับ กราบเรียนเชิญครับ
ท่านดร.ประวิตรรัตนเพียรครับ
พี่น้องครับขอกำลังใจปรบมือจากดร.ประวิตร รัตนเพียรด้วยครับผม ท่านเป็นนายกสมาคมส่งเสริมกีฬาจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ
ท่านเป็นประธานนะครับจัดการแข่งขัน ผู้คาดเข็มขัดครับ ของราชดำเนิน และของสภามวยโลก ส่วนชมรมก่อติดคิดตังนั้นคุณณรงค์อุ่นแพทย์ครับ จะเป็นผู้คาดให้ วันนี้ได้ไป3ตำแหน่งนะ สำหรับธงชัย ต.ศิลาชัย เดี๋ยวคู่ต่อไปก็เป็นคู่สำคัญแล้วครับ คู่มวยหยุดโลกเดี๋ยวแฟนๆจะได้ชม
ขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวพบกับคู่ของยอดสนั่นกับรักวาซิมครับ